วอก สวัสดีปีวอก สวัสดีปีวอกนะคะ วอก ก็ ท่านที่ป่วยเดี๋ยวจะหายป่วยนะคะ ท่านที่ป่วยแย่ อยู่โรงพยาบาลเดี๋ยวจะได้กลับบ้านค่ะ ท่านที่กระเป๋าป่วย เดี๋ยวจะสบายใจขึ้นค่ะ ท่านที่เครียดมีปัญหาเครียดความขัดแย้งรุนแรง เดี๋ยวจะคลายขึ้นมันไม่มีอะไร คงอยู่และถาวรค่ะ ค่อยๆใจเย็นๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเวลาหมายเลขไลน์มาต้องค่อยๆค่ะค่ะ ยังใส่สีขาวถึงวันที่สี่นะคะ เดี๋ยววันที่สี่จะให้ใส่สีเขียวกับฟ้าอ่อนฟ้าแก่ไว้เขียวทุกเขียว แล้วก็ฟ้าอ่อนฟ้าแก่น้ำเงินกรมท่าดำไว้นะคะ เดือนนี้ สีที่มันไปช่วยให้หมายเลขสี่ดีใส่ไว้ค่ะ เพราะว่าหมายเลขสี่เป็นไม้ไม้ดีค่ะ ไม้ดีทุกเครือข่ายด้านความสัมพันธ์ เดี๋ยวจะสบายใจขึ้นมากๆนะคะ ท่านที่ทะเลาะเบาะแว้งไม่สบายใจเรื่องความรัก เดี๋ยวความรักจะดีค่ะ ค่ะ ก็ไม่มีอะไรนะ พอเรามันดีแล้วมันก็ดีนะ นอนทิศตะวันตกตกเฉียงใต้มากๆ ท่านที่เป็นชาวทิศตะวันตก ท่านที่เป็นชาวทิศตะวันออก นอนตะวันออกเฉียงใต้ให้มากๆค่ะ ขอให้รวยๆเฮงๆค่ะ ปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ